안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงนี่เลยกับเรื่องของ BABYMONSTER นะครับ กับรูปที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแฟนๆ คือแบบว่าโห ตื่นเต้นมากฮือฮากันนะครับในโลก Twitter หรือว่า X เมื่อมีรูปที่ถูกปล่อยออกมานะครับ เป็นรูปแบบสีดำเหมือนถ่ายย้อนแสงเป็นเงานะครับของ member girl group จากวงหนึ่ง บางคนเนี่ยบอกว่านี่คือ BABYMONSTER เพราะว่าแหล่งข่าวที่ปล่อยออกมาตอนแรกเขาบอกว่าเป็นรูปของ BABYMONSTER ที่หลุดออกมาจากทาง YG Studio หรือว่าหลุดออกมาจาก YG นั่นเองล่ะ คนก็เลยคิดว่าจะเป็นการถ่ายทำ MV เพลงล่าสุดที่จะปล่อยมานะครับในเดือนเมษายนกับอัลบั้มใหม่ที่หลายๆคนเรียกว่าเป็นการเดบิวต์แบบเต็มตัว แถมจำนวน member ในเงาเนี่ยก็ยังครบ 7 คนซะด้วยนะครับ ก็แบบโอ้โห ตื่นเต้นกันมาก เพราะดูจากรูปที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยมันทั้งทรงพลัง มันทั้งมีแบบว่าความเป็นแก๊งสเตอร์ มีขนาดที่ว่าคนคาดการณ์ไปเลยว่าผู้หญิงที่มัดผมแกละสองข้างนั้นต้องเป็นชิกิต้าแน่นอนที่ยืนอยู่ตรงกลาง และเพลงเนี่ยก็อาจจะใช้ชื่อเพลงว่า Shhh นั่นเองนะครับ จากที่หวีดได้ไม่นานนะครับ ก็มีคนออกมาเฉลยแล้วว่ารูปที่ฮือฮากันอยู่ในตอนนั้น ไม่ใช่รูปที่หลุดออกมาจาก YG ไม่ใช่รูปของ BABYMONSTER ด้วย แต่มันคือรูปของ Got the Beat นั่นเองนะครับ เจ้าของเงาที่แท้จริงคือสาวๆ Got the Beat Girl Group น้องใหม่ล่าสุดเลยจาก SM Entertainment นะครับทุกคน Girl Group น้องใหม่ล่าสุดเลย ซึ่ง Got the Beat ก็จะเป็นการรวมตัวนะครับ member จากวง Girl Group ของ SM เข้ามาทำโปรเจกต์พิเศษด้วยกันเป็นโปรเจกต์ Girls on Top นั่นเอง ชื่อ unit ชื่อกรุ๊ปว่า Got the Beat นะครับ ก็จะมีเฮียอน แทยอนจาก Girls' Generation โบอานะครับ แล้วก็จะมีเอสปา คาริน่า วินเทอร์ Red Velvet ก็จะมีซึนกิ แล้วก็เวนดี้นั่นเองรวมกัน 7 คนพอดี ก็เลยทำให้หลายๆคนคิดว่านี่คือ BABYMONSTER เพราะว่าเงาเนี่ยมี 7 member แล้วก็มีความเป็นแก๊งสเตอร์ แถมคนก็จั่วหัวมาเลยว่าเป็นรูปหลุดจาก YG เป็นการเตรียมตัวเพลงใหม่ของ BABYMONSTER สุดท้ายแล้วไม่ใช่นะครับทุกคนไม่ใช่ BABYMONSTER แต่เป็นรูปจาก Got the Beat นั่นเอง เมื่อคืนเนี่ยใครฮือฮากันบ้างคอมเมนต์มานะครับทุกคน แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมีคนตื่นเต้นแล้วก็รอคอยการกลับมาของ BABYMONSTER แบบ full team กันเยอะมากเลยทีเดียว แค่รูปหลุดแต่ว่าเป็นการแบบ make ขึ้นมาจากกลุ่มแฟนบางกลุ่มเนี่ยก็ยังฮือฮาได้ขนาดนี้ ถ้าเป็นรูปที่ปล่อยออกมาจริงๆเนี่ยบอกเลยว่ากระหึ่มแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของเบมอนที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วย สวัสดีครับ